วันนี้พี่หมอจะมาเตือนภัยครับกับเรื่องของการที่ท่านขับรถลุยน้ำท่วมในช่วงหน้าฝนนี้ ถ้ารถของท่านเป็นเครื่องดีเซลยิ่งต้องระวังเลยนะครับ เพราะว่าดีเซลนั้นเขาต้องการออกซิเจนเข้าไปเผาไหม้ในเครื่องยนต์เยอะมากๆเขาใช้กำลังอัดในการจุดระเบิดนะครับ แต่เครื่องยนต์เบนซินนั้นใช้หัวเทียนเป็นตัวจุดระเบิด แต่ถ้าเป็นดีเซลนั้นโอ้โหดูดอากาศเข้าไปเต็มๆเหมือนกับรถคันนี้ครับที่ลุยน้ำกันแล้วทำให้เครื่องยนต์นั้นต้องออกมากองอยู่ข้างนอกแบบนี้ เพราะว่าเครื่องยนต์นั้นหมุนไม่ไป ดูดน้ำเข้าไป เต็มท่อรั่วไอดีหรือว่าดูดน้ำเข้าไปเต็มหัวลูกสูบเลยนะครับ เดี๋ยวพี่หมอจะแนะนำว่าจะทำอย่างไรนะครับ ท่านเอาไปใช้กับรถของท่านได้ไม่ว่าจะเป็นรถเครื่องยนต์ดีเซล หรือเครื่องยนต์เบนซินนะครับ มาครับมาชมเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ทำง่ายๆครับไม่ได้ยากเลยครับ เรื่องของการที่ท่านจะขับรถลุยน้ำครึ่งล้อ ก็เป็นเรื่องที่อันตรายจริงๆนะครับนะฮะกันชนเนี่ยครับ ถือว่าเป็นกำแพงชนิดหนึ่งครับเป็นกำแพงชนิดหนึ่งที่มีการต้านน้ำให้เกิดเป็นคลื่นนะครับ ยิ่งวิ่งเร็วคลื่นก็ยิ่งสูง จากที่ครึ่งล้อก็อาจจะกลายเป็นเกือบมิดล้อก็ได้ พอน้ำเป็นคลื่นโดนกันชนนะครับ ดันเข้ามาปื๊ดน้ำจะเข้าตรงนี้เลยครับ นี่คือจุดที่ได้รับอากาศเย็นของระบบเครื่องยนต์ นะครับ และเครื่องยนต์มีการทำงานในระบบดูดอัดระเบิดคายอยู่ ก็จะดูดน้ำเข้าไป ยังห้องเผาไหม้ พอดูดน้ำเข้าไปยังห้องเผาไหม้ปุ๊บลูกสูบออกมาคิดว่าเป็นน้ำมันที่ไหนได้เฮ้ยไม่ใช่น้ำมันนี่หว่าเป็นน้ำ หยุดไม่ได้แล้วครับ ก็คือความหนาแน่นนั้นสูงมาก ลูกสูบนั้นอัด น้ำ น้ำไม่มีการจุดระเบิด ก็ทำให้ก้านสูบงอหรือเสื้อสูบแตกเครื่องยนต์นั้นจะดับเลย ปึ๊กหยุดเลย และก็สตาร์ทนั้นก็จะมีเสียงดังแปะแปะเสียงแน่นๆฮะดังแปะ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 เสียงแน่นๆ ไม่ก้านสูบงอ ข้อเหวี่ยงคด ลูกสูบแตก หรือว่าเสื้อสูบแตก ลูกสูบออกมองโลก นี่แหละครับคือตัวที่ดูดอากาศเย็นนะครับ เข้าไปยังหม้อกรองอากาศนะครับ ตรงนี้หรือว่าที่ดูดออกซิเจนเข้าไปยังห้องเผาไหม้นี่แหละฮะเราก็หาที่จอดปลอดภัยนะครับ เปิดฝากระโปรงเสร็จปุ๊บก็ มาแกะตัวนี้ออกเลย นี่แหละครับ แกะตัวนี้คือง่ายๆนะฮะตัวนี้เป็นข้อต่อครับเขามีการดีไซน์ของวิศวะเอาไว้ให้แกะอยู่แล้วครับนะครับ ก็แกะออกนะฮะ นี่แหละฮะปึ๊บ บางค่ายบางยี่ห้อออกไปไม่ง่ายก็ออกได้เลยครับนะฮะบางค่ายที่เอาออกไม่ได้ก็อย่างนี้ก็ได้ครับ อันนี้ถือว่าเป็นจุดที่เรานั้นช่วยในเรื่องของการที่จะป้องกันในการดูดน้ำเข้าไป แทนอากาศนะครับเนี่ยแหละครับเอาไว้อย่างนี้ก็ได้เพราะว่าตรงนี้จะเป็นยางนะครับเพราะว่าน้ำจะไม่เข้าอยู่แล้วอย่างน้อยๆนะน้ำก็จะไม่ชอนขึ้นไป นะครับน้ำก็จะไม่ชอนขึ้นไปตรงนี้จะมีผลเสียก็แค่อากาศร้อนของเครื่องยนต์ดูดเข้าไปเผาไหม้อาจจะกินน้ำมันเชื้อเพลิงนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้ร้อนมากเพราะว่าเราไม่ได้ใช้แบบนี้ประจำนะครับในช่วงที่ภาวะวิกฤตน้ำท่วมนั้นเราทำแบบนี้เอาไว้นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าบ้านคุณ ต้องลุยน้ำตลอดนะครับก็ถอดไว้เลยก็ได้ครับในช่วงหน้าฝนนะฮะยอมในเรื่องของการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงแค่นิดเดียวเองครับนิดเดียวไม่ได้เยอะเลยฮะไม่ได้เยอะนะครับแค่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้เองนะครับไม่ใช่ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่นะครับก็จะทำให้รถของท่านนั้นไม่ต้องพังนะฮะไม่เสียเวลาและก็ไม่เสียเงินเยอะด้วยไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่าครับว่าลักษณะการหมุนไม่ไปเป็นอย่างไรไปครับ อ่ะมาครับมาดูกันครับอ้าววิทย์ช่างวิทย์ขอเครื่องมือหน่อย นั่นแหละจับจับเครื่องไว้เฮียด้วย มาครับมาดูกันครับนี่แหละครับคือดูดน้ำเข้าไปเต็มๆรถยุโรปส่วนใหญ่จะต้องขันตามเข็มนาฬิกานะฮะห้ามขันย้อนเพราะมีช็อคอัพโซ่นะครับ ขัน ตามเข็มนาฬิกาเนี่ยนะฮะ ไม่ไปเลยครับคันนี้ดูจากเรื่องของ การที่มีน้ำมันหยดน้ำมันเครื่องหยดไม่มีครับ นะฮะก็แสดงว่าเสื้อสูบนั้นอาจจะไม่แตกแต่ข้างในนั้นอาจจะลูกสูบอาจจะเสียดสีกับกระบอกสูบนะฮะมีการเสียดสีหรือว่าก้านสูบงอ นะครับทำให้หมุนไม่ไปนี่แหละครับ ท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของการเตือนภัย เวลาที่ขับรถลุยน้ำท่วมอันดับแรกเลยคือต้องปิดแอร์นะครับปิดแอร์เลยครับจะเป็นรถยี่ห้อใดก็แล้วแต่ปิดแอร์ไปเลยครับนะฮะอันดับที่สองก็คือเรื่องของการลุยน้ำอย่าให้ถึงครึ่งล้อจะดีที่สุดถ้าเกิดว่าถึงครึ่งล้อก็มีโอกาสที่จะทำให้รถของท่านนั้นมีอาการดูดน้ำเข้าไปในเครื่องมีโอกาสเป็นแบบนี้ได้นะครับท่านอย่าคิดว่ารถของท่านสูงหรือว่ารถของท่านเป็นรถกระบะไม่ได้มีการกลัวเลยกับเรื่องของน้ำท่วมไม่ใช่ครับนี่คือการเตือนภัยในช่วงหน้าฝนของพี่หมอ Doctorcar นะครับที่เป็นช่างซ่อมรถมาสามสิบกว่าปีครับท่านต้องระวังจริงๆนะครับขับรถลุยน้ำท่วมช้าที่สุดดีที่สุดไม่อันตรายและก็ไม่ต้องเสียเงินเยอะแบบนี้ด้วยครับ